คุณพระสิน ทำไมไม่รับสาย แล้วนี่มันอะไรอ่ะ
ก็ปาร์ตี้ฉลองที่ผมคืนดีกับนาลีไงแม่ วันนั้นผมแค่เข้าใจผิดอะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ มาจอยด้วยกันนะคะ
ฉันมีเรื่องต้องคุยกับคุณ วีลินบอกว่าคุณเป็นสายให้กับจารึกตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อ แต่ตอนนี้ฉันชักไม่มั่นใจแล้ว
ผมนี่นะเป็นสายอาจารย์ลึกนี่คุณจะบ้าป่ะเนี่ย
ก็ใช่น่ะสิ พี่ใหญ่สงสัยว่าจารึกจ้างมันมาทำลายสยามและพี่ ที่คุณไปดีกับมันเนี่ยเพราะว่าคุณร่วมมือกับมันใช่ไหมทำไมคุณถึงเป็นคนแบบเนี้ยฮะ
เฮ้ย อะไรแล้วเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยว นาลีเป็นสายอาจารย์ลึก
ก็ใช่นะสิไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่อง คนอย่างคุณอ่ะไม่มีทางให้อภัยมันหรอก ที่ดีกับมันเนี่ยเพราะว่าร่วมมือกับมันใช่ไหมคุณทำแบบนี้ได้ยังไงฉันจะฟ้องพี่ใหญ่ฉันจะฟ้องหย่าคุณ
โอ้ยไอ้ที่มาโวยวายเนี่ยมันจะหาเรื่องหย่ากับผมแล้วไปอยู่ไอ้นั่นใช่ไหม
ไม่เกี่ยว ฉันจะไม่ยอมให้ใครที่คิดทำลายสยามและพี่มาอยู่ในบ้านฉันเด็ดขาด
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.